สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เอาเห็ดเพิงมาฝากพี่น้องจ้า คุณยายไปเก็บเห็ดเพิงมาออกแล้วเด้อ เห็ดตับเต่าพี่น้องจ้า เห็ดตับเต่าออกแล้ว บ้านมนิสาห้องเห็ดเพิงเนาะ เห็ดเพิง เห็ดตับควาย เห็ดตับเต่า นี่ เมื่อวานได้สามดอกพี่น้องจ้า มื้อนี้ มื้อนี้ได้จักดอก ได้หกเจ็ดดอกพี่น้องจ้า มันกำลังสิออกเนาะ มันกำลังสิออก คุณยายไปเบิ่ง คุณยายไปเบิ่ง บงคุณยายเคยเอาพี่น้องจ้า ผู้ใดเคยเอาอยู่ไสก็ไปเบิ่งเด้อ เห็ดออกให้กินละพี่น้องจ้า ไอแหกมานของปีพี่น้องจ้า ปีสองพันสองศูนย์สองสี่ แหกมานปีพี่น้องจ้า ก้อยแซ่บแซ่บเดี๋ยวนี้เอามาก้อยเอามาแกงใส่ผักติวพี่น้องจ้า นี่ เห็ดเพิง มันจะออกตามคันท่ามเนาะพี่น้องจ้า มันจะออกตามท่ามตามหนองตามที่สุมหันนะที่มันออกตามมัน เพราะว่าบ้านมนิสามันไกลน้ำอูนเนาะ มันไกลน้ำอูนมันมีท่ามหลาย มันมีหนองหลาย มันก็เลยออกพี่น้องจ้า เห็ดเพิ่งควาย เห็ดเพิ่งตับเต่า เห็ดเพิ่งท่าม เห็ดเพิ่งซื่อๆนี่บ้านมนิสาของเห็ดเพิ่งซื่อๆพี่น้องจ้า ได้ซ้ำนี่ล่ะกระแหนงหน่อไม้ก็กำลังออกพี่น้องจ้า แหนงหน่อไม้ไฟไหม้ แหนงหน่อไม้ออกละเด้อบัดนี้พี่น้องจ้า แหนงหน่อไม้บัดนี้เห็ด เห็ดเพิ่งออกแล้วก็บัดนี้เห็ดเพาะพี่น้องจ้า เห็ดเพาะ เห็ดเพิ่งสาด เห็ดดินพี่น้องจ้า รอเบิ่งรอเบิ่งรอไปเก็บน้ำมนิสาพี่น้องจ้า อันนี้ก็เก็บบรรยากาศนิดหน่อยมาให้เบิ่งพี่น้องจ้า ผู้ใดเคยเอาอยู่ใส่ผู้ใดเคยเห็นเห็นอยู่ใส่ก็ไปเอามากินเด้อนี่พี่น้องจ้า แบบนี้เห็ดเพิงกินได้พี่น้องจ้านี่ เห็ดเพิงดำ เห็ดตับเต่าเนาะ ฮ้องบ่คือกันแต่ละพื้นที่แต่ละมองพี่น้องจ้า อืม มันกินได้นะคะ ไปเอามาเลย ผู้ใดเคยเห็นอยู่ใส่อย่าเตะทิมเด้อ <laughs> ผู้ใดเคยบ่กินบ่เป็นก็ส่งมาให้มนิสากินพี่น้องจ้า ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอามาให้เบิ่งพี่น้องจ้า บางเทื่ออันผู้ใดยังบ่ฮู้ว่าเห็ดออกก็สิได้ไปเอาก็ได้สิได้ไปเก็บหั้นนะ ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ